สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog วันนี้เป็นวันที่ เจ็ดสิบสามหรือเจ็ดสิบสี่จำไม่ได้ แล้วก็มีอะไรที่ คิดถึงพูดถึงวันนี้ไหมน่าจะไม่ค่อยมี นะครับเอ่อ อืม ใช่ปกติผมชอบไปเดินเล่น ตอนไปเดินเล่นผมจะคิดถึงสิ่งที่อยาก พูดในวิดีโอแต่ว่า วันนี้ไม่ค่อยไปเดินเล่น จริงๆแล้วอืมช่วงนี้เอ่อ เวลาเข้านอนแล้วก็เวลาตื่นนอน เปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เอ่อเยอะ อืม รู้สึกว่าอาทิตย์ที่แล้ว เริ่มเอ่อทำให้ กลับเป็นธรรมดาแล้ว แต่ว่าอืมบางครั้งจะ เข้านอนดึกกว่า ไม่มีหลายๆ เหตุการณ์เช่น ผมเริ่มอ่านหนังสือเป็น เป็นนิยายที่เอ่อสนุกมากทำให้ผมอยากอ่านต่อไปต่อไปต่อไปก็ในที่สุดจะเข้านอนดึก ถ้าเข้านอนดึกจะ ตื่นนอนช้าก็ทำให้ คืนต่อไป ต้องเข้านอนดึกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะ ตื่นนอนช้าอีกครั้ง เอ่อ แบบนั้น แต่ว่าชอบ เอ่ออ่านหนังสือเล่มนั้น อ่านคิดว่ามีมีหน้าประมาณสามร้อยเจ็ดสิบทั้งหมดแล้วก็ ผมอ่านถึง หน้าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแล้ว ก็มากกว่า เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็เป็น เรื่อง ตื่นเต้นน่าสนใจ นะครับ แล้วก็แต่ว่าวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมี เวลาว่าง อ่านก่อนเข้านอนเพราะว่า ค่อนข้างดึกแล้ว แต่ว่าสำหรับวิดีโอ <laughs> นี้น่าจะพอแล้วนะครับ ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผม แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ